กิจ สอง ปี เริ่มแบบนี้ไม่หลงทาง ตอนนี้เราอยู่กันกับ Ragnarok Classic นะครับเซิร์ฟเวอร์ Baphomet กิจ สอง ปีเนี่ยมีดีกว่าที่คิดจริงหรือไม่นะครับ ของดีหรือแค่จกตา ก่อนอื่นนะครับ หลายๆคนจะเริ่มสงสัยกิจ สอง ปีมันโอ้โหโคตรเยอะเลยนะครับ อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย ไม่รู้จะเริ่ม หนึ่ง สอง สาม ยังไงวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปตัดสินใจเป็นขั้นตอนนะครับว่าเราจะทำเหรียญยังไง เราจะไปหาของได้ยังไง เราจะไปทำหมวกกิจ สอง ปีก่อนดีไหม หรือเราจะเลเวลก่อน หรือถ้าเลเวลจะต้องเอานู่นนี่นั่นยังไงก่อนลำดับขั้นตอนไม่ยากครับ ฟังดีๆ และก็ตัดสินใจได้ง่าย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่หรือ เพื่อนๆเข้ามาเนี่ยกิจ สอง ปี ถ้าเกิดใครจะดูรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถย้อนไปดูในสตรีมได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ก็ได้เนาะ เราก็จะพูดทั้งหมดเลยนะครับว่ากิจกรรมมีอะไรบ้างแบบละเอียดเลยนะ แต่คลิปนี้ผมจะพาจับมือทำนะครับ หนึ่ง สอง สาม เริ่มยังไงดีไม่หลงทางอย่างแน่นอนนะครับ อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆจะต้องเลือกก่อนนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มจากจุดสตาร์ทก่อน พอเราเข้าเกมมาปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆจะต้องเลือกว่าเฮ้ยจะเริ่มเล่นใหม่ หรือใช้ตัวเก่า มีแค่สอง choice เลยนะ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็กำลังสงสัยต่อใช่ไหม เอ๊ะ แล้วเราจะเล่นตัวใหม่หรือตัวเก่าดีวะ มันจะได้ของยังไงแตกต่างกัน อ่า ถ้างั้นเนี่ยผมแยกออกมาเป็นนี้ครับ สำหรับตัวเล่นใหม่เลย ก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย สิ่งที่คนเล่นใหม่จะได้นะครับ อันนี้คือเอาเฉพาะของที่มันแตกต่างหรือเหมือนกันเนาะ สำหรับคนที่เล่นตัวใหม่นะครับ ข้อที่หนึ่ง ได้อาวุธบวกเจ็ดธรรมดาครับ เช่นถ้าเป็น Crusader อาจจะไปรับบวกเจ็ด Trident สามรู อันนี้ได้ฟรีแต่ว่าติดตัวละคร ข้อที่สองครับ อาวุธทอง ซึ่งสามารถจะรับได้ตอนเป็น high class แล้วก็เอาไปบวกเจ็ดแล้วไม่แตกด้วยนะครับ ข้อที่สาม ชุดทองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ข้อที่สี่ ได้ Shadow ทองด้วย แต่ต้องไปรับตอนเป็น high class ข้อที่ห้า ปีกทองสำหรับคนเล่นใหม่ได้รับครับ แล้วก็สามารถออฟเป็นบวกเจ็ดได้ด้วยโดยที่ไม่แตก ทีนี้เรามาดูฝั่งของคนที่เล่นตัวเก่า ถ้าเกิดเล่นตัวเก่า สิ่งที่ได้ก็คืออาวุธธรรมดาไม่ได้ครับ ข้อที่สองครับ คนเล่นตัวเก่าเนี่ยได้อาวุธทองเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเจ้าตัวอาวุธทองเนี่ยเราต้องไปรับตอนเป็น high class นะครับ ส่วนข้อที่สามชุดทองเนี่ยไม่ได้นะ เพราะว่าชุดทองเนี่ยการที่เราจะ craft ได้ เราจะต้องเอาเซตชุดนะครับในช่วงเลเวลเจ็ดสิบ เพราะว่าคนที่รับชุดทองได้เนี่ยจะต้องมี starter box starter set นะครับ ก็คือกล่องยังชีพนั่นแหละ อ่า ซึ่งมันต้องเป็นผู้เล่นใหม่เท่านั้นนะครับ ถึงจะรับตรงนี้ได้ และข้อที่สี่คือ Shadow ทอง อันนี้ก็ได้อยู่แล้ว ผู้เล่นเก่าก็ได้เหมือนกัน ข้อที่ห้าครับ ปีกทองไม่ได้นะ โอเค คราวนี้เราจะย้อนกลับมาจุดเริ่มต้นเมื่อต้นคลิป ผมบอกแล้วว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆจะเริ่มยังไงดีใช่ไหมครับ เมื่อกี้คือมีสองทางเลือกแล้วนะว่าเราจะเล่นใหม่ไหม หรือจะใช้ตัวเก่าเล่น และตัวเล่นใหม่ได้อะไรบ้างบอกไปแล้ว ตัวเล่นเก่าได้อะไรบ้าง ทีนี้เพื่อนๆเริ่มตัดสินใจง่ายแล้วใช่ไหมว่าจะเล่นใหม่หรือเล่นเก่า ถ้าเกิดเล่นใหม่เนี่ยมันจะมีสองทางเลือกที่จะทำให้เก็บเลเวลเร็วนะครับ ทางเลือกแรกก็คือใช้เหรียญ coin อัพเลเวลเลยในห้องที่จะก่อน training ground เนี่ยเราสามารถที่จะอัพเลเวลได้เลยนะครับ มันจะมี เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งก่อนข้ามสะพาน เราสามารถพิมพ์สูตรนะครับ แล้วก็ส่งเหรียญ coin ได้ครับ วิธีการก็คือเราคลิกที่ตัว เอ็น พี ซี แล้วก็กรอกโค้ดนะครับ บนบนล่างล่างซ้ายขวาซ้ายขวา พอกรอกโค้ดเสร็จ enter เสร็จปุ๊บให้เราคลิกใหม่ ทุกครั้งที่เราคลิกเราจะส่งเหรียญนับหนึ่งเลเวลไปเรื่อยๆ กดไปเลย เก้าสิบเก้า ครั้งนะครับ เราก็จะได้เลเวล เก้าสิบเก้า อันนี้คือข้อแรกนะครับ คนที่จะเล่นใหม่ก็เขาเรียกว่าก้าวกระโดดได้เลย แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเหรียญหรือประหยัดเหรียญเอาไว้นะครับ วิธีที่สองก็คือเดินข้ามสะพานไปเลยไม่ต้องเสียเหรียญนะครับ เราสามารถที่จะข้ามไปแล้วก็เข้าไปห้อง training ground ครับ ก่อนจะไปถึง training ground เนี่ยเราจะได้คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งนะครับเป็นผู้ชายเนาะเขาจะให้ของเรามาเรียกว่า starter box set อะไรประมาณนี้เนาะเป็นกล่องเริ่มต้นกล่องยังชีพ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปห้อง training ground นะครับไปตี monster ให้ได้เลเวลยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็อย่าลืมทำ quest นะ มันก็จะแป๊บเดียวจะได้เลเวลยี่สิบเอ็ด มันจะอัพทีละสองเวลนะ แต่ถ้าเกิดใครที่ส่ง quest รัวๆเนี่ย มันจะไม่ได้เลเวลยี่สิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมไปลองดูในช่องผมได้ พอเราเก็บได้เลเวลยี่สิบเอ็ด แล้วปุ๊บให้เราออกจากห้อง training ground เนาะแล้วก็ไปยันมอลูนนะครับ จากมอลูนเนี่ยเดินซ้ายไป พอเรา warp ไปมอลูน ให้เดินทางซ้ายมาจะเจอ warp อันหนึ่งนะครับ warp ตัวเนี้ยให้เราเดินผ่าน warp เข้าไป และก็กดโอเคเข้าไป พอเข้าไปแล้วครับ มันก็จะอยู่นี่แหละเหมือนหน้าจอที่ผมอยู่เลยเนาะก็ให้เราเนี่ยเข้าไปห้อง Time Chamber นะครับ เก็บเลเวลยี่สิบ จนถึง เจ็ดสิบ มันก็จะออกมาได้เป็นเลเวลเจ็ดสิบเอ็ด อันนี้คือทางเลือกของผู้เล่นใหม่นะครับ มี สอง ทางเนาะอย่าลืมนะ จะเอาเหรียญอัพเป็น เก้าสิบเก้า ไปเลยนะครับ หรือว่าจะเข้าห้อง Time Chamber มาแล้วก็ได้เลเวลเจ็ดสิบเอ็ด จาก เจ็ดสิบเอ็ด ไป เก้าสิบเก้า ก็ต้องไปอัพเลเวลเองถูกไหมครับอ่ะทีนี้เรามาดูก็ได้เนาะเนี่ย ถ้าสมมติเพื่อนๆเข้า warp มาใช่ไหมครับ พอเราเข้า warp มาปุ๊บเนี่ยมันจะเข้ามาตรงนี้นะ มันก็จะแบ่งโซนออกไปสี่โซนเนาะจากตรงนี้ตรงกลางครับ สมมติตรงนี้คือตรงกลางใช่ไหมครับจากตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงกลางเนาะก็ให้เราเดินมาทางซ้ายนี้นะครับเห็นไหมอ่าทางซ้ายเนี้ยนะครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้อ่า เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับด็อกเตอร์อัลเบิร์ตเนี่ย ตัวนี้คลิกเข้าไปเลยครับ เราจะถ้าเราเลเวลยี่สิบถึงเจ็ดสิบ เราสามารถเข้าได้เนาะแล้วก็อัพเลเวลจนเป็น เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ไปเก็บเลเวลออกมาไปเก็บเลเวลข้างนอกต่อ อ่ะโอเค นี้ก็จบไปเรื่องของการเล่นใหม่นะ ส่วนผู้เล่นเดิมนะครับ อ่ะแล้วก็กลับมาที่เดิมก่อนแป๊บนึงนะครับ ก็ก็ต้องไปอยู่กับเจ้าตัวคาฟ้านะ เราเป็นพิธีกรร่วมนะครับเออแต่ทำไมพิธีกรหญิงไม่พูดเลยฮะ <laughs> เรากลับมาย้อนกลับมาในเรื่องของผู้เล่นตัวเก่าล่ะ ถ้าผู้เล่นตัวเก่าผู้เล่นตัวเดิมนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองส่วน อันดับแรกก็คือคนที่เลเวลยังไม่ถึง เก้าสิบเก้า หรือว่า เก้าสิบเก้า รอแล้ว ตอนเป็นคลาสสองขีดหนึ่งขีดสองก็คือยังไม่เป็น high class พอเราเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าเกิดเราเปลี่ยนนะครับ เราจะสามารถได้รับ อาร์ โอ Gear ซึ่ง อาร์ โอ Gear เนี่ยสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆได้ดังนี้ครับยกตัวอย่างเช่น Shadow ทองทั้งหมด หก ชิ้นนะ แล้วก็ อาวุธทองก็ได้ด้วย จริงๆเราก็พูดไปแล้วเนาะก่อนหน้านี้นะครับ นั่นแหละที่เราจะได้ แต่เงื่อนไขคือพอเปลี่ยน high class ปุ๊บ เราก็สามารถที่จะรับเจ้าตัว อาร์ โอ Gear ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเสียสตางค์แม้แต่ดังเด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  แม้แต่แดงเดียวโอ้ย อ่ะทีนี้อีกข้อที่สองครับ คนที่เป็น high class มาก่อนแล้วตั้งแต่ชาติปางก่อนนะฮะ อันนี้ส่วนคนที่เป็นตัวเก่าเหมือนกันแต่เป็น high class ไปแล้ว ก็ยังสามารถร่วมเล่นกิจกรรมนี้ได้ด้วยการไปรับ อาร์ โอ Gear และสามารถทำอาวุธทองได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Shadow ทองได้ แต่ว่ามีเงื่อนไขเพิ่มเติมสำหรับคนที่เป็น high class ไปแล้ว จะต้องใช้เหรียญ Arcade Coin หนึ่งร้อย เหรียญและเงินอีก สิบ เอ็ม ในการไปรับเจ้าตัว อาร์ โอ Gear มานะครับ โอเคนะ ก็ที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าให้เป็นการตัดสินใจให้เพื่อนๆง่ายขึ้นเนาะว่าเฮ้ยเราจะเริ่มเล่นกิจกรรมเนี้ยยังไงดี จะเริ่มเล่นใหม่หรือเล่นตัวเดิม อันนี้จะได้ของอะไรบ้างนะครับ ลองย้อนกลับไปฟังอีกรอบหนึ่งก็ได้แล้วค่อยตัดสินใจ ส่วนคลิปอื่นๆผมจะทำเพิ่มเติมนะครับ รวมถึงสตรีมประมาณสองทุ่มด้วยในทุกๆวันเนี่ย เราจะมาพาพูดคุยกันเนาะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ การหาเหรียญได้ยังไง วันหนึ่งได้เท่าไหร่นะครับ เราควรจะออฟอะไรดี วิธีการออฟ วิธีการตีบวกนู่นนี่นั่นเนี่ย รวมถึงการหากิจกรรมหมวกสองปี ซึ่งมันดีมากๆนะครับ พี่โดมพี่เจมส์ก็บอกว่าดีเลย ดีมากๆ เราจะหายังไง เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกย่อยออกมาเป็นทีละส่วนเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดถูกใจแล้วก็ติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอทุกคนโชคดีครับ